สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะ คลิปนี้ผมก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับเงาะนะครับ ผมเริ่มปลูกเงาะเนาะประมาณ สอง เดือนกับอีก สาม สัปดาห์นะครับ ยังไม่ถึง สาม เดือนนะ ที่สวนนะครับท่านผู้ชมผมก็ได้ทำการปลูกเงาะไปประมาณ หกสิบ ต้นนะ ตอนนี้น้องเขาก็ยังรอดทุกต้นนะครับ ส่วนมากนะครับที่สวนเขาก็จะเป็นแบบนี้กันเกือบทุกต้นเลยนะครับ ใบเก่าเขาก็จะเริ่มหลุดร่วงไปทีละนิดนะครับ แล้วก็ยอดหรือว่าปลายของเขาก็จะเริ่มแบบ นี่ครับแห้งตายไปนะทุกคน อันที่จริงนะครับผมก็เป็นมือใหม่ในการปลูกเงาะ มังคุดทุเรียนนะครับ แล้วก็มีส้มมีมะนาวมีมะยงชิดนะครับที่สวนนะ แล้วก็มีลองกองอยู่ด้วยนะครับ ผมก็ปลูกแบบเริ่มแรกแบบไม่ได้มีความรู้อะไรเลยนะครับ ผมก็ปลูกแบบเหมือนแบบต้นไม้ทั่วไปนะครับ ปลูกแบบมะม่วงต้นลำไยอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่าปัญหาของเขานะครับ มันจะคุมเรื่องแมลงยากกว่า ต้นไม้ชนิดอื่นนะครับ ยังไม่มีใครปลูกนะครับ แถวนี้ ผมเห็นเพื่อนๆหลายๆคนนะครับ สอบถามมาว่าที่สวนของเพื่อนๆนะครับ ปลูกไปประมาณหนึ่งอาทิตย์หรือว่า ปลูกไปได้ประมาณสักหน่อยนะ ใบเขาก็เริ่มหลุดร่วงแล้วก็ ตุยไปนะครับ บางคนก็อาจจะกลัวว่าน้องเขาจะตุยนะครับ แต่ว่าที่สวนเขาไม่ตุยนะทุกคน ที่สวนที่ผมดูแลอยู่นี้นะครับ ก็ผมได้ทำการปลูกแล้วก็รดน้ำทุกวันนะครับ ตลอดทั้งหนึ่งเดือนนะครับ ทุกคนนะ อย่าให้เขาขาดน้ำนะครับ ที่สวนก็มีต้นที่เขาแบบว่าไม่ค่อยแข็งแรงอยู่บ้างนะครับ แล้วก็เขาแทงยอดออกมานะ นี่ครับ มีประมาณนี้ก็มีนะครับ ต้นที่เขาไม่สวยก็มีนะ ปัญหาหลักๆเลยนะครับ เราแบบว่าเราเก็บยอดเขาไม่ได้นะครับ เมื่อเขาแทงยอดนะครับ ตรงปลายยอดหรือว่าข้างๆนี้นะครับ ถ้าเราแบบว่าเราเก็บยอดไม่ทันนะทุกคน เขาก็จะประมาณนี้นะครับ นี่อาการนี้ก็คือแบบว่าโดนแมลงกินไปก่อนนะครับ กินจนหมดแล้วก็เขาไม่มีใบเหลือแบบว่าเอาไว้สังเคราะห์แสงนะทุกคน นี่ครับ ก็โดนกัดไปนะ และอีกอย่างนะครับ ผมก็ลองทำเป็นสองแบบนะ ทุกคน ก็โซนนี้ประมาณ สี่สิบ ต้นนะครับ ผมก็ไม่ได้คุมสแลนนะ แล้วก็มีอีกโซนหนึ่งนะครับ ที่เอามาปลูกทีหลังนะ ทุกคน ผมก็ได้ทำการ คุมสแลนไปประมาณ ยี่สิบ ต้นนะครับ ส่วนเรื่องความแตกต่างนะครับ ก็ไม่ได้ต่างอะไรกันมากนะทุกคน อันที่จริงเราก็ควรที่จะรักษาใบเขาให้ได้ก่อนนะครับ เรื่องแมลงครับสำคัญ ส่วนมากผมจะเจอปัญหาพวก แมงค่อมทอง แมงจีนูนนะครับ หลังๆมาเนี่ยแมงค่อมทองไม่มีนะ แต่จะเหลือแค่พวกแมงจีนูนนะครับ ที่เขาแอบมากินกันตอนกลางคืนนะ นี่ครับ นี่ก็เป็นร่องรอยของแมงจีนูนนะเขากินแล้วเขาก็จะขี้ใส่ตรงใบนะครับ เราก็เลยรู้ว่ามันเป็นแมงจีนูนนะครับมากิน ผมจะพามาดูต้นนี้นะครับ ทุกคนต้นนี้คือแบบว่าทีแรกเนี่ย ใบเขาร่วงหมดเลยนะ ไม่เหลือสักใบเลยนะครับ แต่ว่าโชคดีที่เขายังมีแบบว่า แตกตายอดนะครับ ด้านล่างนะ เขาก็เหลือให้ผมประมาณเท่านี้นะครับ ส่วนตรงนี้ก็เก็บไม่ได้นะครับ ไม่ทันพวกแมงปีกแข็งนะทุกคน